สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคน <laughs> เห็นอีหยังบ่จ้ะเฮ็ดเตดเมดอยู่พุ่น
สวัสดีครับ
<laughs> พ่อใหญ่อ้วน
ถ่ายกับบอกอ่ะ
<laughs> เฮ็ดอีหยังคะ
กำลังจะกินข้าวครับ
ได้อีหยังน้อกิน
ลาบ
เด้อตอนนี้เฮ็ดบ่ถ่ายอีกแล้วพ่อใหญ่อันนี้ ลาบอีหยัง
ลาบู
ลาบหมู
มันมีคนถ่ายเนอะ
เฮ้อลืมมาถ่ายเนาะมาแต่อั่นเมียนห้องอยู่ อีหยังลาบสูตรเหนือบ่อ้าย
ลาบทุนเหนือ
โอ
ปุ๊บ้ มันได้ไปตลาดมันมีแค่ผักผักไข่อย่างเดียวใส่นะ มีไข่ต้วน
มา อืม
มียำวุ้นเส้น ใส่ไส้ตันใส่หมูยอครับ มันหนักไงซื้อมาหนักก็เลยแบ่งไว้ยำ
<laughs> สวัสดีวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็หยุดลางคนก็บ่ได้หยุดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานกันไป เด้ออิหยังอีกแล้วนั่น
น้ำสมุนไพร
<laughs> น้ำสมุนไพรอีกแล้ว บ่กินบ่ได้ติ
อ๋อ เกือบจะเป็นหุ้นส่วนแล้วนะ
มันส่วนน้ำสมุนไพร โอ้ย กับข้าวปัจจุบันโอ้ผัก ผักมีอะไรบ้างคะ โอ้ยผักกระเดา ผักกระเดาพันปีบ่คือเกือบสิแห้งละ
ก็หันมันเนี่ยเสียดายมันก็เลยเนี่ยลาบกินเนี่ย
อ๋อของเพิ่นมัก
โอ้น้ำพริกลาบตำตะกี้นี่โคตรสุดยอดเลย
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำแหน่กินผู้เดียว แล่นบ่ทันเดะ
น้ำพริกลาบผมตำเองครับถ้าใครอยากได้ก็จะเมาเลย ผมตำไว้เยอะ
อิหยังน้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบเหนือนะ
อ๋อใส่อิหยังแหน่บอกท่านผู้ชมแหน่อ้าย
ใส่พวกบะแควนนะ มีบะแควนมีตะไคร้มีกระเทียมมีอย่างไรกัน
บ่
มันเป็นชุดเหนือนะฮะ
บอกบอกวิธีทำ บอกบอกวิมีหยังแหน่ขั้นตอนแรกอะมี
ขั้นตอนแรกคือเอาโคกมาตั้งก่อน
<laughs> ใครก็ ส่วนประกอบส่วนประกอบส่วนผสม
เอาโคกมาตั้งแล้วก็เอาเกลือใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็กระเทียม
อืม
ตะไคร้
อืม
ข่าหน่อยหนึ่ง
ข่า
ข่าต้องเอาแก่ๆหน่อยนะ
ข่าแก่ อิหยังอีก
มะแขวน
อ่า
มะแขวนก็ใส่สัก สองช้อนชาเอา
อืม
หรือเท่ากับหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอ้ยงงบ่พี่น้อง เว้าไปเว้ามาจะมาตลกอีกแล้วเด้อบ่แล้วดอกงานนี่
บะแขวน หนึ่งช้อนอ่ะตักใส่เลยหนึ่งช้อน
เอาเดี๋ยวก็ตกเหนือเว้าไทยเอาเอาพูดไทยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหมกำกัน
เว้าไทยได้เลยบ่เอาเอาน้ำสมุนไพรอีกเป๊กหนึ่งนี่ได้เว้าไทยได้เลยแม่นบ่
ให้ผมกำได้เป็นไทยแน่
อ๋อ
เห็นเป็กนี่น่าจะเป็นไทยอะ
สิเว้าไทยได้แม่นบ่ เอา ลองเบิ่งพี่น้อง เอาฟ้าวโยกเร็วๆสิเว้าสิฟังภาษาไทย
กับคนเมียงที่อู้ไทยจะได้น้อ
ก็ลองเบิ่ง
เอาท่าความ
เออ
ไปถึงตับน้ำพริกตะเกีย
เออ ไม่ใช่ยกยกก่อนเราจะได้ให้พูดภาษาไทยไงบางบางพี่พี่น้องบางคนเพิ่นก็เป็นคนภาคกลางไงเพิ่นฟังบ่ออก
จะกกลิ้นอู้เมียงเนี่ย
โอเคเอาเอาตามที่เธอสบายใจอ้วน
กับมันมีอย่างรอกตับน้ำพริก น้ำพริกลาบเหนือครับมีบอกว่ากระเทียมจะไคร้แล้วก็ ข่ามะแขว่น มันมีอย่างวะ เตี้ยก้า ต่ำก็คือมันเป็นผงเลยนะ แล้วก็ ใส่กะปิไปหาน้อยหนึ่ง แล้วก็ พริกแห้ง พริกแห้งเป็น คั่วก็ได้แล้วก็หิงก็ได้
อะหยังคือหิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือหิง
ไปหาใน Google
ไปเล่นตลกไปอ้วนไป อะไรอะไรคือหิง
เอ้า เอ้า อยากรู้ไปหาดูใน Google ครับ
โอ้โห ยิงซะด้วย
พริกแห้งหิง
โอ้ยอยากงงไปอ้วน
เอาแต่ มีด้านอากาศครับสูตรน้ำพริกลาบเนี่ย น้ำน้อยก่อน มาเติมจ้ะ
โอ้ยน้ำสมุนไพรเพิ่นเนี่ยเนาะ
วันนี้วันหยุดครับขอกำหนึ่ง
อืม
ปกตินี่ ขวดน้อยนะ วันนี้วันหยุดได้สั่งขวดใหญ่
อืมกินเป็นตาแซ่บ
ตอน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอเวลากินละ เนาะกินแล้วนะ พอดีก่อนนะกินเลยนะ ผมจะขอเวลานั่งกิน เป็นส่วนตัวก่อน สำหรับคลิปนี้ก็
<laughs> คักเนาะส่วนตัว
ไปเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ